เจอต่อไปรอกอต่อไปมาจ้ะพี่ชาย เจอต่อไปรอกอต่อไปลุยได้เลยนะครับนะนะครับรอกอต่อไปครับ หนึ่งเก้าเก้าขอศูนย์นับแปดหนึ่งสองสามอ่ะแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะแปดรอกอนี้ลุยนะครับแปดพี่สุธาทิพย์แปดรอกอนี้เป็นขออนุญาตชมครับนับแปดรายการนี้ครับนับแปดไปพี่นับแปดรอกอนี้ครับ กะไหลทองมาครับพี่โอ้โหกะไหลทองมาเฉยเลยพี่ รอกอนี้กะไหลทองกะไหลทองโดดได้โดดปาดได้ปาดกะไหลทองรอกอนี้ลุยครับ เดินทางฟรีไม่มีค่าเดินทางรอกอนี้ลุยครับพี่ นี่ครับใส่พาราเลยครับรายการนี้โดดได้โดดปาดได้ปาดลุยครับพี่ พี่อะไรวะนะพี่ รอกอนี้เลข code number ครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามพี่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามรายการนี้โดดได้โดดปาดได้ปาดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามครับรอกอนี้กระไหลทองครับ ใครรูปพาราโดดได้เลยครับพี่รอกอนี้ลุยครับ พารานี้สองร้อยยี่สิบพี่สุธาทิพย์สองร้อยยี่สิบลุยครับพี่ โดดได้โดดปาดได้ปาดสองร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบรายการนี้ครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามรายการนี้โดดได้โดดปาดได้ปาดมาแล้วครับพี่กะไรทองรอกอนี้พี่สุธาทิพย์รายการนี้ครับไม่มีข้อแรกงดยิงวัดปาดสามร้อยครับพี่สิพงษ์สามร้อยรายการนี้ครับ สามร้อยรายการนี้นับสามสองหนึ่งครับสามร้อยไปพี่รอกอนี้สามร้อยครับ นะสามร้อยแล้วกันนับศูนย์ครับสามร้อยนับศูนย์สามร้อยแล้วกันนับขิงสามร้อยรอกอนี้สามร้อยครับพี่ โดดได้โดดปาดได้ปาดตัวในตัวสามร้อยรายการนี้ครับไม่มีใครให้มากกว่าสามร้อยสามร้อยรอกอนี้ จิตการมงครับสามร้อย เอาไปครับสามร้อยครับ สามร้อยจิตการมงครับสามร้อยครับปะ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 สามร้อย ไปครับพี่เราก็ กระไหลทองครับพี่นะเหมือนท่อคอจริงพี่อะไรกันเนี้ย เอาไปครับสามร้อยครับ capture ครับพี่นี่ครับ พี่พงษ์ capture ครับ พี่พงษ์พี่พงษ์ capture พี่ ยินดีกับพี่พงษ์ด้วยครับอ่าพี่พงษ์ capture พี่ เนี่ยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับพี่พงษ์ รอกอนี้ครับ เบามาก นะครับ แต่เหมือนองค์ทอคอเลยเนาะพี่เนาะนะครับรายการนี้ครับพี่สีพงษ์เนาะรายการนี้ครับ กดหนึ่งให้เฟรมหน่อยนะครับรอกอนี้ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับโอเคครับ